อนิจจัง บ่เตียงมั่น กา กายเกิดกา พินนา เงียงความ ตายเป็นเกิดกายมา พิษแผ่ไป เหย คือดัง ลูกปาดน้ำถอกแล้ว ตา แท คำไอ หลวงปู่เจ้า ลาไก่ ลาพี่น้องวงใหญ่ ใหญ่ น้อย ลาตุเจ้า ตนสิน ใส พระหนุ่มเนนเหย ขออย่าได้ตกต่ำก้อยจิตจ่องห้อยกึดเติงหา ลาพระสา ลูกเจ้า พระโก ดม อันหลวงปู่ได้ ประนม กราบไว้ ลาป่าเป่าตีสุขสม วัดปืนเมืองเหย สันกลางตีนีไซ คาไทยอำลาม อันเจิญติบเต เต้า เตวดา จุงเสด็จลงมาจากห้อง มารับเอาวิญญาณ หลวงปู่อ้ายเหย สถิตยังสวรรค์ เตต้องแห่งห้อง หน่อเมืองบน กุณศีลธรรมพระเจ้า โก ดม อันหลวงปู่ได้อบรม บ่มสร้าง เป็นขั้นใดแก้วขึ้นยังพรหม ติบเต ดีงาม วัดปืนเมืองแก้วกว้าง บ่อาจอ้างตัด อะไร ภายไหนจักหูได้ ความตาย มัจจุราชมาจักเอากาย แตกมัง บ่ยามเจ้าก็ยาม ควาย จากฮอดมาเถิง โลกนี้ย่อมเปล่าว่างบ่อาจอ้างนอจี ลัง ไฟเหยไฟ จากไม่ วอดหาย ไฟมาพรากเอานายนาย จากจอย ไฟไหม้ เปียงแต่ กาย เหลือดู ไป เหย ไฟ บ่ไหม้บุญซ้อยหากหลวงปู่ทำมา กรรมใด อันหมู่ข้า ล่วงล้ำ นะกาย จิตมโน วาจา พรังพร้อม มวลหมู่ขอสุมา หลวงปู่เจ้าเหย บัดนี้เวลาสุดสอย ม่อนน้อย ขาบสุมา เนอ สาธุวันตา มิพันเตสัมปังอาปาลาทังคามา
เม
พันเต มายากาตังปุญญังสามินา อนุโมเทตาพังสา มินากาตังปุญญัง
ไม
หังตาตาพังสาธุ สาธุอนุโมทา มิสาธุวันตามิพันเต
สัพพัง
อาปาราทังคามาทาเมพันเต มายากาตังปุญญังสามินา
อนุ
โมทิตัมพังสา มินากาตังปุญญังไมหังตาตาพังสาธุ สาธุอนุโมทา มิสาธุวันตา
มิพัน
เตสัพพังอาปาราทังคามาทาเมพันเต มายากาตังปุญญัง
สามินา
อนุโมทิตาพังสามินากาตังปุญญังไมหังตาต พังสาธุ สาธุอนุโมทามิ
นิมนต์ท่านอาจารย์พระมหาธนากร และพ่อนาน กิติพงษ์วงเอย ได้นำขันขอสุมาน้ำขมิ้นสมปล่อย ไปเกณฑ์ที่ปราสาท นกหัสดีลิงของหลวงพ่อท่านพระครูวิทิตธรรมขันธ์ เมื่อเกณฑ์แล้ว ความขันลงได้นะครับเด้อ ความขันลงที่ฐานนกหันเลย ขอฮือหลวงพ่อท่านพระครูวิทิตธรรมขันธ์ จุ่งได้ป่งวัดป่งวา ฮือกับ ท่านพระมหาธนากรธีรธรรมโม ที่จักได้สืบวัดแตนวา จากหลวงพ่อ และขอหลวงพ่อฮือได้ป่งวัดป่งวา บ่ต้องห่วงหาอะไรอย่างวัดพื้นเมืองตัตตินี คณะศรัทธาทั้งสี่หมู่บ้าน จักได้ช่วยกันอุปถัมภ์อุปถาก วัดพื้นเมืองให้มีความเจริญรุ่งเรือง ดังหลวงพ่อยังอยู่ จะฮักษาปณิธานฮักษาขี้ตีนขี้มือของหลวงพ่อไว้บ่ให้มันได้สูญได้หาย ตามที่หลวงพ่อได้ตั้งใจไว้ บดีอาลัยยังกุฏิวิหารศาลา บดีอาลัยยังศรัทธาลูกหลานเจ้าบ้านเด้อ ขอให้หลวงพ่อได้ไปสู่ที่ดี ไปสู่สวงสวรรค์จั๊นฟ้าเนรปานนะครับ